คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะต่อเนื่องจาก วิดีโอก่อนหน้านะคะเพราะว่าจากที่เราใช้ Excel นะคะในการคำนวณ พยากรณ์ด้วยวิธีต่างๆนะคะถ้าไล่มาตั้งแต่หน้าของ ยอดขายนะคะมาจนถึงการใช้ ค่านะคะใช้การพยากรณ์อย่างง่ายนะคะการพยากรณ์ด้วยค่าคงที่การพยากรณ์ด้วยวิธีค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ วิธีค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ถ่วงน้ำหนักนะคะปรับเรียบ exponential นะคะสมการเส้นตรงแล้วก็ จริงๆแล้วมันก็มีวิธีอื่นอีกที่สามารถใช้ Excel ในการคำนวณนะคะที่ยังไม่ได้แสดงในตัวอย่างนี้ก็คือ ตัว สมการที่เป็น exponential ปรับเรียบสองชั้นหรือที่เรียกว่าการพยากรณ์ exponential ปรับเรียบแบบมีแนวโน้มนะคะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าอาจจะนำเสนอในส่วนนั้นเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าณวันนี้ถ้าเกิดว่า เราสามารถจะเห็นว่ามีการพยากรณ์มากมายแล้วเราอยากจะรู้ว่าในบรรดาการพยากรณ์ทั้งหมดที่เรา เลือกมาพยากรณ์เนี่ย อันไหนมันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะปัจจุบันที่เราพยากรณ์มาแล้วนะคะ ก็มาขอดูหน้า summary นะหน้า summary ก็คือเราก็เอาวิธีการพยากรณ์ที่เรา พยากรณ์ทั้งหมดเนี่ยมาเรียงกันนะคะแล้วก็ ไปเอาค่า MAD นะ MAD อย่าลืมว่าตัวชื่อเต็มมันคือ mean absolute deviation ค่าเบี่ยงเบนสัมบูรณ์เฉลี่ยนะคะ ของแต่ละวิธีมาเราก็ไปหยิบเอาค่า MAD ของแต่ละวิธีมานะคะตรงนี้นะคะเอามาเรียงกันเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็ค่า MSE นะคะค่า MSE ก็ไปต้องไปไล่เอาข้อมูลมาใส่นะคะ มี mean square error คือความผิดพลาดกำลังสองเฉลี่ยนะคะแล้วก็สุดท้ายคือค่า MAPE mean absolute percent error นะคะ เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดสัมบูรณ์เฉลี่ยนะคะนั้นทั้งสามอันเนี่ยมันก็เป็นค่าผิดพลาดทั้งนั้นอยู่อยู่ที่ว่าเราจะเอาค่าผิดพลาดเนี่ยมาคำนวณแบบไหน ก็ดูประกอบทั้งสามอันดูค่า MAD ก่อนนะคะก็มี ดูหาว่าอันไหนที่มันน้อยที่สุดแล้วก็พบว่าสมการเชิงเส้นนะคะ ค่า MSE น้อยที่สุดนะคะก็คือสมการเชิงเส้นเช่นเดียวกันแล้วก็ค่า MAPE น้อยที่สุดก็คือสมการเชิงเส้นนะคะเพราะฉะนั้นจากการพยากรณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็คิดว่า เออดูจากค่าผิดพลาดทั้งสามค่าเนี่ยนะคะเราก็สรุปเบื้องต้นได้เลยว่าการใช้สมการเชิงเส้นเป็นวิธีการพยากรณ์เนี่ยเหมาะสมที่สุดณตอนนี้เนื่องจากว่า มีค่าผิดพลาดค่าดัชนีทั้งสามค่าเนี่ยน้อยที่สุดนะคะนั้นเราก็สรุปนะเลือกวิธีการพยากรณ์แบบสมการเชิงเส้นนะคะ นี้เมื่อสรุปได้แล้วเราก็สามารถจะเอาวิธีนี้ไปพยากรณ์ได้ เราก็เปิดมาอีกหนึ่งแผ่นนะคะหนึ่งชีตที่เป็นค่าพยากรณ์ ในอนาคตนะคะอย่าลืมว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเรามีข้อมูลยอดขายอยู่เพียงแค่สิบสองค่านะคะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเมื่อสรุปว่าเป็นสมการเส้นตรงตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้สมการเส้นตรงที่เราบอกว่ามันคือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บวกด้วย ยี่สิบห้า ที เนี่ยพยากรพยากรณ์ไปได้ในอนาคตนะคะจะพยากรณ์ไปถึงเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ถึงค่า สามสิบหก ก็ได้นะคะ โดยที่เราก็จะใช้สมการเส้นตรงนี้เป็นตัวตัว พยากรณ์นะคะนั้นต่อไปในอนาคตนะคะในบทที่สองเราก็จะเอาค่าเหล่านี้ นะมา วางแผนการผลิตนะเนื่องจากว่าเราต้องเตรียมสำหรับอนาคตถูกไหมคะงั้นอนาคต เราพยากรณ์เราคาดเดาอย่างมีหลักการไว้ว่าลูกค้าจะมีความต้องการสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะมีแนวโน้มนะดูอย่างเส้นกราฟนี้นะคะ ก็คาดว่าเราคงต้องวางแผนการผลิตนะให้มีลักษณะของแต่ละเดือนก็คือเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คงเป็นส่วนของการใช้ Excel ในการคำนวณนะคะ ก็ขอจบ คลิปนะไว้เพียงเท่านี้ค่ะ